เบลันสวัสดีค่ะเบลสวัสดีค่ะเบลัน โอเคค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาดูเด็กๆนะคะมาวิ่งเล่นกันในสวนปาล์มนะคะของนี่สวนปาล์มร่มรื่นมากค่ะอ่ะเดี๋ยวไปค่ะเบลันจะพาไปเที่ยวไหนเอ่ยระวังรถด้วยนะคะ โอ้โห ดูเหงื่อที่หลังฟาเดลก่อนนะคะ อุ้ยเหนื่อยแล้วพักก่อนไหนหันมายิ้มให้กล้องก่อนค่ะเอ้ยเบลันหันมาหน่อยครับเขินไป นู่นมีเพื่อนรออยู่ข้างหน้านะคะเราไปดูกันค่ะ จากบรรยากาศนะคะก็คือเด็กๆมาวิ่งเล่นได้สบายเลยนะคะตรงนี้เพราะว่ามันร่มรื่นมากเลยนะคะและก็ที่สำคัญเนี่ย มันไม่ค่อยมีรถผ่านไปมาด้วยค่ะปลอดภัยสำหรับเด็กๆนะคะ เรามาเจอเพื่อนรุ่นพี่ของฟาเดลนะคะชื่อน้องอะไรคะ นุรยันนะน้องยันนะคนสวยนะคะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
ส่วนอีกคนนึงนะคะ อีกคนนึงชื่ออะไรคะ
ชื่อ
นูรีเนาะ ดูมองพี่เขาเอ้ย เราไปดูกันเลยเด็กเด็กโตข้างหน้าทำอะไรกันนะคะเราไปดูกันค่ะ อะไรนะคะ
ไม่ละ
อะไรบ่นอะไรพูดใหม่เร็ว
ไม่เอาไม่บน
เรามาดูกันเด็กๆเล่นอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปลง YouTube กันค่ะเดี๋ยวเราเอาไปลง YouTube กันค่ะ ทักทายกล้อง เด็กๆที่นี่เล่นสนุกกันมากนะคะเล่นอะไรกันคะ
เก่งครับ
อะไรนะ
เก่งครับ
ซ่อนแอบโอเคโอเค
ซ่อนแอบ
เดี๋ยวครูเอาไปลง YouTube นะ เอาไหมเอาไหม เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลยเอาไปลง YouTube กันเลย
สนุกมากครับท่านผู้ชม
เอาค่ะเรามาดูบรรยากาศกันนะเด็กๆโตหน่อยนะคะก็จะพากันไปเล่นซ่อนหาหรือว่าซ่อนแอบนั่นเองค่ะ ส่วนเด็กเล็กๆนะคะก็จะวิ่งเล่นตามถนนสายนี้นะคะเพราะว่าเป็นถนนที่ปลอดรถนั่นเองค่ะปลอดภัยสำหรับเด็กเล็กแน่นอนค่ะไหนพาครูไปดูอะไรคะข้างหน้าไปดูอะไรคะ แพะโอเคพาครูไปไหนคะ อ้าวพาครูไปดูแพะหน่อยค่ะเด็กๆเร็ว แล้วก็วิ่งกันเร็วเนาะครูก็ตามไม่ทันนะโอเคเราไปดูกันนะคะฝูงแพะข้างหน้านะคะ โอเคสนุกกันใหญ่เลย
ลูกแพะ
ไหนครับแพะคนสวย
นู่น
โอเคเต็มเลยค่ะเป็นแพะที่ชาวบ้านพาออกมากินหญ้านั่นเองนะคะ
เดียว
ทำอะไรคะคนสวย
กินอะไรก็ไม่รู้
ทำ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยเม็ดอะไรเอ่ยเม็ดปาล์มเหรอคะ
เม็ดปาล์ม
อ๋อมันจะมีเนื้อข้างในเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราสามารถกินได้เหรอ
มันจะกินได้
มันรสชาติยังไงคะ
มัน รสชาติเหมือนมะพร้าว
โอ้ น่ากินจังเลย
เจ้า มะ เจ้านะ
ครับครับ
มันแข็งมากเลยว่ะ